มาดูชุดคำสั่งชุดที่ 5 กันนะคะ ชุดคำสั่งชุดที่ 5 ชื่อว่า ทายใจ ทายใจ ทายตัวเลข เดาตัวเลขในใจอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูชุดคำสั่งชุดนี้กันนะคะว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเปิดโปรแกรม Python ของเราขึ้นมาก่อนนะคะ คุณครูใช้แท็บเล็ตนะคะ ใช้ iPad ในการทำนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าจอก็เลยเป็นแบบนี้ เรากดโปรแกรม Python ขึ้นมานะคะ ก็จะเจอหน้าตาคำสั่งเป็นแบบนี้ ให้เด็กๆกดสร้างงานนะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อลงไปว่าเราจะให้ชื่องานของเราว่าอะไร อันนี้เป็นชุดคำสั่งทายใจ คุณครูก็จะตั้งชื่อว่าทายใจนะคะ เด็กๆก็กดสร้างเลย ชุดคำสั่งทายใจ เราจะให้เขาทายคำตอบใช่ไหมคะ จะให้เขาทายคำตอบ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดคำตอบในใจก่อนว่า จะให้เขาทายอะไรนะคะ จะให้เขาทายอะไร ทายแล้วคำตอบคืออะไร คำตอบเราก็พิมพ์ลงไปเลยค่ะ A N S W E R answer จะให้เขาทายตัวเลขอะไร ให้เขาตอบอะไร เด็กๆพิมพ์คำตอบเลยค่ะ answer 1 เท่ากับ ตรงนี้เราก็พิมพ์ตัวเลขที่เราต้องการนะคะ ตัวเลขที่อยู่ในใจที่อยากจะให้เขาทายออกมานะคะ คุณครูยกตัวอย่างเป็น 78 แล้วกันนะคะ 78 เป็นตัวเลขที่อยากให้คนอื่นๆมาทายให้ตรงตามตัวเลขนี้ เด็กๆต้องการตัวเลขอะไรก็เปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ได้เลยนะคะ จะให้เขาทายว่า 78 เนี่ย เราก็ต้องนึกว่าให้เขาทายอะไรนะคะคำถามที่เราต้องการคืออะไร เช่น ค่าอาหารที่เรากินในมื้อนี้นะคะ สายรถเมล์สายรถประจำทางที่กำลังจะมาคันต่อไปหรือจะเป็นบ้านเลขที่ของเพื่อนสนิทของเรานะคะ เป็นตัวเลขที่อยากให้เขาทายอะไร เด็กๆอยากจะให้เขาทาย เด็กๆก็คิดคำถามขึ้นมา แล้วเราก็พิมพ์คำถามของเราเลยค่ะ คุณครูอยากให้ทายเป็นเลข 78 อยากให้เขาทายเกี่ยวกับค่าอาหาร คุณครูก็พิมพ์เลยค่ะ เป็น food 1 จะให้เขาพิมพ์เกี่ยวกับค่าอาหาร ก็ตั้งว่า food 1 นะคะ เราจะให้เขาพิมพ์ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็พิมพ์ก็คือ input ให้ใส่ตัวเลขนะคะ ให้ใส่ตัวเลขตรงนี้เกี่ยวกับค่าอาหาร ตรงนี้เราก็พิมพ์ไปเลยค่ะว่าให้เขา guess the number guess the number นะคะ เราก็พิมพ์เลย P L E A S E please guess the number please guess the number นะคะ ใส่ไว้แบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็ต้องบอกว่าผลที่ได้มันจะเป็นอะไรล่ะนะคะ ผลที่ได้มันคืออะไรก็คือค่าอาหารถูกไหมคะ ที่เราจะให้เขาทายนะคะ ค่าอาหาร food num เราจะให้เขาทายค่าอาหาร สิ่งที่ตอบออกมาก็ต้องเป็นตัวเลขถูกไหมคะ เท่ากับตัวเลข integer เราก็ใส่แค่ int ให้เติมตัวเลขเกี่ยวกับค่าอาหารก็เป็น food 1คำตอบ 78 ให้ทายเกี่ยวกับค่าอาหาร แล้วก็ต้องให้ใส่ค่าอาหารลงไปนะคะ นี่คือการทายตัวเลขค่าอาหารนะคะ ต่อมาเวลาทายตัวเลข สมมุติเขาทายมาแล้ว ก็จะมีแบบทายถูกกับทายไม่ถูกใช่ไหมคะ เราก็บอกเขาไปว่าถ้าทายถูก if food num ถ้าทายถูกก็คือคำตอบต้องเป็น 78 if food num เท่ากับต้องใส่ 2 ตัวนะคะ ใส่ 2 ครั้ง if food num เท่ากับเท่ากับ 78 ถ้าตอบถูก เราจะให้ตอบว่า print ให้บอกว่า correct ถ้าตอบถูก เราจะบอกว่า correct แต่ถ้าตอบไม่ถูก ก็ตอบเป็นตัวเลขอื่นๆ ใช่ไหมคะ ที่ไม่ใช่ 78 ตัวเลขอื่นๆ ที่ไม่ใช่ 78 ก็คือ else else ถ้าตอบเป็นตัวเลขอื่นๆมา เราจะให้บอกว่าอะไร print ถ้าเราจะบอกว่าไม่ถูกเลย ก็เดี๋ยวจะเสียใจใช่ไหมคะ เราบอกว่าให้ try again แล้วกัน try again พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมารันโปรแกรมกันดูว่า โปรแกรมของเราที่เราพิมพ์ไปเนี่ยมันจะใช้ได้ผลจริงไหมนะคะ กดรันโปรแกรมเด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า มันก็จะขึ้นมาว่า please guess the number ให้เดาตัวเลขนะคะ เดี๋ยวลองเดาเป็น 10 แล้วกัน ดูนะคะว่า 10 เนี่ยจะถูกหรือไม่ถูก เด็กๆดูนะคะ 10 มันไม่ถูกใช่ไหมคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ 78 คำตอบที่ต้องได้คือ 78 เพราะฉะนั้น มันจะขึ้นว่าอะไรเอ่ย correct หรือ try again มันก็ต้องขึ้นว่า try again ถูกไหมคะ เพราะว่า 10อะยังไม่ใช่คำตอบ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่ามันขึ้นว่า try again หรือเปล่า เด็กๆเห็นไหมคะ try again ต่อมาเราลองเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ please guess the number ถ้าคุณครูลองใส่ 80 ดูล่ะ ถ้าใส่ 80 มันจะขึ้นอะไรคะเด็กๆ ถ้าชุดคำสั่งเราถูกมันจะขึ้นว่า try again นะคะ แล้วมันก็ขึ้นว่า try again จริงๆ นะคะ ตรงนี้ไง try again เราลองมาดูอีกทีนะคะ please guess the number ถ้าคุณครูทายว่า 78 78 มันตรงกับคำตอบที่เราวางไว้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันต้องขึ้นว่า correct ลองกดดูนะคะว่ามันจะขึ้นว่า correct หรือเปล่า เด็กๆเห็นไหมคะ correct เพราะฉะนั้นแปลว่าชุดคำสั่งนี้ที่เราพิมพ์มาใช้ได้นะคะ เป็นชุดคำสั่งชุดที่ 5 ที่ชื่อว่าทายใจ เรามาดูกันนะคะว่าช่อง correct ตรงนี้บางคนบอกว่าอยากจะเติมคำอื่นได้ไหม great wonderful หรืออะไรก็ได้นะคะเด็กๆ เด็กๆพิมพ์ลงไปได้เลยนะคะ อย่างเช่นถ้าตอบเป็น 78 มาถูก คุณครูก็จะให้ตอบกลับไปว่า yes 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 correct แล้วก็ใส่เครื่องหมายตกใจให้ด้วย นะถ้าตอบ 78 มาถูกจะเป็น yes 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 correct แต่ถ้าตอบผิดนะคะ ก็ให้บอกว่า so sad try again เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะ ลองมารันโปรแกรมกันดู Please guess the number เราลองใส่ 10 ลงไป ถ้าใส่ 10 มันไม่ถูกใช่ไหมคะ มันต้องขึ้นว่า so sad try again นะคะ so sad try again ลองดูนะคะ มันขึ้นจริงๆ เห็นไหมคะ so sad try again นะ แล้วถ้าตอบถูกล่ะ ลองรันโปรแกรมดูนะคะ 78 อันนี้ถูกต้องขึ้นว่า ถูกต้องเลยขึ้นว่า yes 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 correct เห็นไหมคะว่าชุดคำสั่งชุดที่ 5 มันง่ายนิดเดียวนะคะ เด็กๆสามารถเอาไปเล่น เอาไปพิมพ์ แล้วให้เพื่อนๆลองทายดูก็ได้นะคะ นี่ก็คือชุดคำสั่ง Python แบบง่ายๆ ง่ายนิดเดียวค่ะ เรามาดูงานที่ 5 กันนะคะ งานที่ 5 ให้เด็กๆนะคะ เขียนชุดคำสั่งทายใจออกมานะคะ โดยให้ทายคำตอบเป็น 120 นะคะ เป็นตัวเลข 120 ถ้าทายถูกนะคะ ถ้าทายถูก อาจจะเป็นค่าอะไรก็ได้นะคะ ให้เด็กๆพิมพ์ว่าขอแสดงความยินดี คุณได้รับเงินรางวัล 3,000 บาท แต่ตรงนี้เด็กๆจะต้องแปลออกมาเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ เพราะว่าในโปรแกรมจะต้องพิมพ์ได้เฉพาะภาษาอังกฤษนะคะ และถ้าตอบผิดนะคะ ถ้าตอบผิดก็ให้เด็กๆบอกว่าลองใหม่คุณทำได้ เด็กๆก็แปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ไปพิมพ์ตามโปรแกรมตามนี้เลยนะคะ เด็กๆสามารถทำงานที่ 5 มาส่งได้เลยนะคะ